คุณกำลังฟัง Money Seeds เพาะเมล็ดพันธุ์ทางการเงินกับบีมพริมพัฒน์จาก BBLAM ค่ะ หลายปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นทั่วโลกถูกนำด้วยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีพี่ใหญ่อย่างสหรัฐเป็นผู้นำและพาหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่ช่วงหลังเริ่มแผ่วและมีสัญญาณบางอย่างว่าพี่จีนอาจจะเข้ามาเสียบแทนเรื่องราวมันเป็นยังไงจะชวนทุกคนมาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะชาว Money Seeds ทุกคน วันนี้จะชวนทุกคนมาพูดคุยกันในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้น ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าที่ผ่านมาตลาดหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเติบโตตามเทรนด์มาอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นพลังการขับเคลื่อนของกลุ่มหุ้น7นางฟ้าฝั่งสหรัฐ แต่ในช่วงหลังถ้าทุกคนสังเกตกันก็จะเห็นได้ว่าผลตอบแทนเริ่มจะแผ่วๆลง จนทำให้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันหมดรอบแล้ว หรือหุ้นเทคโนโลยีกำลังเข้าสู่ช่วงฟองสบู่หรือเปล่าซึ่งโดยส่วนตัวแล้วบิมมองว่าเทรนด์เทคโนโลยียังไปต่อได้อีกไกลค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะลมเปลี่ยนทิศนิดหน่อย จากเดิมที่ผู้นำคือพี่ใหญ่อย่างสหรัฐ ก็อาจจะมีพี่เบิ้มอย่างพี่จีน ที่กำลังติดเครื่องเต็ม speed รออยู่ ด้วยการพัฒนาและกระตุ้นให้เกิดการใช้จริงในประเทศซึ่งในความเป็นจริงก็อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าตอนนี้มันมีสงครามกันอยู่ แต่เป็นในรูปแบบของการช่วงชิงการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมของโลกใหม่ในอนาคต โดยสงครามนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพี่ใหญ่หน้าเดิมฝั่งสหรัฐ เพราะแม้ว่าจะเป็นผู้นำด้านการพัฒนาและผลิตเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในโลก แต่ในการสนับสนุนเพื่อใช้งานจริงๆในอุตสาหกรรมอื่นๆ ก็อาจจะไม่ได้เยอะ ซึ่งก็ทำให้การเติบโตไม่ได้ฟู่ฟ้าและดูเหมือนจะต้องชะลอตัวลงอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในตอนนี้ค่ะในขณะที่ฝั่งพี่เบิ้มอย่างจีนแม้ว่าการพัฒนาเทคโนโลยีจะยังไม่ได้สูงสุด ขณะที่ว่าชิปเร็วที่สุดแรงที่สุด แต่สิ่งที่พี่จีนทำได้ดีนั่นคือการสนับสนุนการพัฒนาของบริษัทเทคโนโลยีจนปัจจุบันกลุ่ม Terrific 10 นะคะได้เริ่มเติบโตรวมถึงได้มีการกระตุ้นให้ภาคธุรกิจนำเทคโนโลยีต่างๆรวมถึง AI เข้ามาใช้ในการทำงานจริงๆการเติบโตของกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีของจีนจึงมีความมั่นคงและขยายตัวเรียกได้ว่าเป็นการท้าทายด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีของจีนต่อชาติตะวันตกหรือที่เรียกว่ากระแส China AI Boom ที่พยายามจะตอบโต้นโยบายภาษีของสหรัฐแต่ท้ายที่สุดนะคะก็ส่งผลให้มีการขึ้นภาษีระหว่างกันมากกว่า 120% กดดันบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกก่อนที่สุดท้ายแล้วตอนนี้ทั้งสองฝ่ายจะผ่อนคลายท่าทีและกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจากันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในแง่ของโอกาสในการลงทุนนักวิเคราะห์จากหลายสำนักก็เริ่มเทใจไปเชียร์ทางพี่เบิ้มอย่างพี่จีนกันมากขึ้นเพราะมีความชัดเจนในด้านนโยบายเศรษฐกิจการเงินและการลงทุนมากขึ้นอย่างล่าสุดผลการประชุมเต็มของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติในกรอบระยะเวลา 5 ปีเริ่มตั้งแต่ปีหน้า 2026 ไปจนถึง 2030 ให้สนับสนุนกลุ่มเทคโนโลยี AI อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็จริงจังกับการแก้ปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของเศรษฐกิจจีน ด้วยการสนับสนุนการบริโภคในประเทศ รวมถึงกลุ่มที่มีกำลังในการพัฒนา และช่วยดันกลุ่มที่มีความต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยจริงๆ ซึ่งนับว่าเป็น Real Demand อย่างมีนัยสำคัญค่ะโดยในส่วนของตลาดหุ้นจีนไม่ใช่แค่เพียงหุ้นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีเท่านั้นที่เติบโตนะคะ แต่กลุ่มธุรกิจอื่นที่มีการปรับใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินธุรกิจก็เติบโตขึ้นมากเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจด้านอีคอมเมิร์ซที่ใช้ AI แนะนำสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค หรือจะเป็นธุรกิจการเงิน Finance อย่าง FinTech ที่นำ AI มาประเมินเครดิต และให้คำแนะนำการลงทุนกันแบบ Real Time หรือจะเป็นธุรกิจด้านการท่องเที่ยวที่เริ่มใช้ AI วางแผนการเดินทางและให้บริการลูกค้าอัตโนมัติ จะเห็นได้ว่าจีนเนี่ยให้การสนับสนุนภาคธุรกิจ โดยเฉพาะเอกชนนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้กันอย่างจริงจัง ในขณะที่ตัวบริษัทเทคโนโลยีแท้ๆก็ดำเนินการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีให้เทียบเท่ากับฝั่งสหรัฐไปพร้อมๆกันด้วยค่ะดังนั้นถ้าให้สรุปว่าเทรนด์เทคโนโลยียังไปต่อได้ไหม คำตอบสำหรับบีมคือยังไปต่อได้นะคะ แต่การจัดระเบียบโลกใหม่ในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะว่าพี่ใหญ่สหรัฐจะได้ไปต่อ หรือพี่เบิ้มจีนจะเข้ามาเป็นผู้นำโลกทางการเงินและการลงทุนรวมถึงเทคโนโลยีได้อย่างเต็มตัว ซึ่งในส่วนของผู้ลงทุนอย่างเราก็คงต้องเกาะเทรนด์นี้กันไปด้วยการสะสมการลงทุนนะคะ รวมถึงอย่าลืมกระจายความเสี่ยงมาฝั่งเอเชียกันด้วย ถ้าสนใจด้านเทคโนโลยีก็อาจจะมองกองทุน B Asia Tech ที่มีทั้งจีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน รวมถึงประเทศทางเอเชียอื่นๆด้วย <laughs> แอบขายของกันนิดนึงเนาะ พอถ้าหากมีเทรนด์แต่ไม่ลงทุนตามเทรนด์และไม่รู้จักกระจายความเสี่ยงเลย ก็อาจจะพลาดโอกาสสะสมความมั่งคั่งผ่านการลงทุนกัน แล้วจะหาว่าบีมไม่บอกไม่ได้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Money Seeds เพาะเมล็ดพันธุ์ทางการเงินกับบีมพริมพัฒน์จาก BBLAM ขอให้เมล็ดพันธุ์การเงินของคุณเติบโตอย่างสวยงามและยั่งยืนค่ะ